สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีรับสู่การถ่ายทอดสดครับการแข่งขันฟุตบอล DPE WOWCup 2025 ครับ ศึกฟุตบอลกรมพลศึกษารุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีประเภทขอนะครับ ในปีการศึกษา 2568 นะครับ คู่ที่ 2 ของวันนี้ครับโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีครับพบกับโรงเรียนสารวิทยาในส่วนการบรรยายครับอยู่กับผมกัณพลจุจุ้ยครับ และคุณสุมิตรตุนุแฟดครับหน้าที่บรรยายเกมนี้ครับอ่ะ ยังพอได้กันแล้วผู้ตัดสินให้สัญญาณเริ่มเกมครับ สุรศักดิ์มนตรีเคลียร์ก่อนครับในชุดสีน้ำเงินนะครับ ส่วนสารวิทยาในชุดสีเขียวขาวครับ ไหลออกมาด้านข้าง มาแล้วครับธีรพัฒน์คงแก้วไหลต่อมาที่สุรยุทธ์ปินากาโนเลือกยังไงก็เปิดยัดมาเอาเลยเคลียร์ไม่ดีเก็บได้แล้วหักข้อให้ตรงนี้วางเท้าจับจังหวะหนึ่งแล้วยิงกันเรียบร้อยครับ1-0ทางสารวิทยาขึ้นนำสุรศักดิ์มนตรีครับ โอ้โหแล้วเป็นกัปตันทีมครับทางด้านสรวิทย์สิริจันทร์ครับ โอ้ดึงครึ่งหลอกเลยครับเห็นครับตรงนี้ครับ ข้างในมีขออยู่ของทางธีรพัฒน์ เลาะมาเองแล้วแต่งต่ออีกทีนึงหมอนะครับในกรอบเลือกมาสุรายุทธปินักการโนชนคานโอ้โหต้องชมครับชัยชนะครับลงมาครับได้แอสซิสต์ด้วยครับชัยชนะสอดเข้าสูงครับ ลงมาจ่ายแล้ว ทางสุรยุทธ์นี่ครับชัดเจนครับตรงนี้ครับเต็มใบครับ มีขออยู่ครับเลือกตัว2ข้างหลังมาคุณานนท์ไม่รอเลยครับฝากไว้ก่อนครับอดิเทพ เปิดเข้ามาและชาร์จตรงนี้ก็เรียบร้อยครับ
มาเลยครับ โอกาสหลายครั้งแล้วครับที่กว่าจะได้ของสุรศักดิ์มนตรีไหลมาคนเปิดโค้งนี่เป็นทางด้านอดิเทพ นะครับแล้วโอ้ โดนไข่ครับ
ตีที่จะตีเสมอครับโอ้ยังขาดกันเกินแค่นิดนิดหน่อยหน่อยครับด้านข้างเติมขึ้นมาธนดลเลือกข้างในจับแล้วเศรษฐาพงศ์ก็ฝังเลยครับ
หมายเลข19ครับเศรษฐพงษ์เดชผลครับ 3-1 ใช่แอสซิสต์นะครับ ทางด้านรัฐนนท์กันนะโอ้โหดูให้มาสอดช่องได้ดีมากนะครับ2คนจังหวะ timing ดีแล้วนะครับมาต่อครับ
ครับสรวิทย์ ไหลแล้วได้จิ้มตรงนี้ก็เรียบร้อยครับธงไม่มีครับ
จังหวะธีรพัฒน์คงแก้วแล้วครับแล้วสุดท้ายครับโอ้โหเสียสมาธิกันเองครับเกมรับของทางด้านสุรศักดิ์มนตรีครับโอ้โหนี่เอาลงในสนามเอี้ยวมาหักกลับตรงนี้แปร โอ้โห 5-1 ครับ แล้วยัดแล้วบ่งตรงนี้
โอ้โห
6-1 ครับโอ้โห
โอ้โห
เป็นใครครับตรงนี้ใช่ไหมอ้าวใช่ เบอร์อะไร เบอร์ไหน โอ้แล้ว
ดูแต่ว่าบอลก็หลุดกรอบออกไปพอสมควรครับ แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมนี้เลยครับ เป็น3คะแนนสุดงดงามกับทางสารวิทยาครับ